สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดาวจะมาสอน การบวกลบเศษส่วนง่าย ๆนะคะ การบวกลบเศษส่วนรู้สึกว่าจะเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ห้า หก นะคะ เชื่อมโยงกันเลยนะคะสำหรับคนที่มีลูกมีหลานที่กำลังเรียนเรื่องเศษส่วนการบวกการลบการคูณการหารวันนี้ครูดาวเสนอ การบวกก่อนละกันนะคะขั้นแรกเลย อันนี้ครูดาวจะแสดงวิธีทำให้ดูก่อนนะคะ สูตรของการบวกลบ เศษส่วนต้องจำไว้เลยว่าต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ส่วนก็คืออยู่ข้างล่าง วิธีการอ่านก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ บวกเศษสามส่วนเก้าอ่ะวิธีทำนะคะอ่ะครูดาวจะดึงตรงนี้มาก่อน เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมคะ เราทำส่วนให้เท่ากันก่อน เราดูว่าสามเนี่ยมันสามารถคูณอะไรถึงจะได้เก้าถูกต้องไหมคะสามคูณสามนะคะ ต้องคูณทั้งบนและล่างนะคะ ต้องคูณทั้งบนและล่างอ่ะวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอ่ะต่อไปเราก็ดึงเครื่องหมายอะไรมา มันเป็นเครื่องหมายบวกถูกต้องไหมคะ เครื่องหมายบวกอ่ะตัวต่อไปก็ดึงมาเลยค่ะ คือ เศษสามส่วนเก้านะคะ คุณเท่ากับอ่ะสามคูณสามได้สาม สาม เออไม่ใช่สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสามได้เก้าอ่ะจากนั้นดึงเครื่องหมายบวกมานะคะ แล้วก็ดึงตัวนี้ลงมาเศษสามส่วนเก้าดูสิ ส่วนเท่ากันยังอ่าถ้าส่วนเท่ากันแล้วสามารถบวกกันได้เลยนะคะสามบวกสามได้หกอ่า ตรงนี้ก็คือส่วนเป็นเก้าเท่ากันแล้ว เด็กจะผิดกันมากเลยเพราะ ถ้าตอบเลยไม่ได้นะคะ จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคำว่าเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเอาสุคูณแม่ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถคูณต่อได้แล้วอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะครูดาวจะเอา แม่ สามหารละกันนะคะ แม่สาม สามไรได้หกละสามหนึ่งสามสามสองหกอ่าสามไรได้เก้าสามสามเก้าอ่าทีนี้ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังอ่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแสดงว่าคำตอบก็คือเศษสองส่วนสามนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถจะหารต่อได้แล้วอ่าคำตอบ ตอบอะไรเศษสองส่วนสามอ่าครูดาวมีเทคนิคให้นะคะครูดาวสอนให้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่อยู่ช่วงป สาม ป สี่ นะคะป ห้า ที่ไม่ได้เศษส่วนยังไงก็สามารถทักแชทไปได้เนาะ ถ้าครูดาวสามารถสอนได้ครูดาวก็จะสอนได้ เพราะว่าตอนนี้ก็สอนการบ้านลูกอยู่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม